เรามาดูกันค่ะว่ามหาวิทยาลัยนเรศวรของเราเนี่ยยังมีพิกัดร้านลับๆไหนบ้างที่นิสิตบางคนอาจจะยังไม่เคยไป ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราได้รวบรวมมาทั้งหมด สาม สถานที่เพื่อที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนรู้จัก ถ้าอยากจะรู้แล้ว ไปดูกันเลย
เรามาดูร้านแรกกันเลยค่ะ ร้านแรกที่เรากำลังจะไปกันนะคะ ชื่อร้านว่าเบเกเนียริงนะคะ กอหยาดก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะคะ แต่คิดว่าใช่นะคะ ก็คาเฟ่นี้นะคะ เป็นคาเฟ่ลับๆที่หอในของมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานั่นเองค่ะ วิธีการเดินทางนะคะไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถขับรถมาอ้อมทางแปลงปลูกพันไม้นะคะ ของมหาวิทยาลัยนเรศวรได้เลยนะคะ แล้วก็ สำหรับที่จอดรถเนี่ยก็สามารถจอดที่ถนนนะคะ ริมถนนข้างสระแมวได้เลย หรือว่าใครอยากจะสะดวกหน่อยก็สามารถขี่เข้ามาจอดที่ข้างคาเฟ่ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ เวลาการเปิดทำการนะคะ ร้านนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานั่นเองค่ะ ก็เปิดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะคะ ก็เหมาะกับนิสิตอย่างพวกเรามากๆเลยนะคะ ที่ต้องการที่สงบสงบไว้ทำงานนะคะ อีกทั้งนะคะยังมีเมนูที่แบบว่าโอ้โหเวอร์วังอลังการมากนะคะ ร้านนี้มีทุกอย่าง อย่างเช่นเมนูกาแฟหรือว่ามัทฉะนะคะ ที่แบบจะทำให้เราตื่นตัวตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามีคาเฟอีนที่ดีนะคะ บวกกับวิวสวยๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยยังมีของหวานที่อร่อยนะคะ มีเค้กนะคะ ซึ่งที่ร้านเนี่ยทำสดใหม่ทุกวัน แล้วก็ราคาเครื่องดื่มของร้านเนี่ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดสิบบาทเท่านั้น แล้วก็ของหวานเนี่ยนอกจากเค้กแล้วก็ยังมีคุกกี้แล้วก็เมนูอื่นๆนะคะ ซึ่งแต่ละวันก็จะมีเมนูที่แตกต่างกันไป ก็ต้องมาลุ้นเอากันนะคะ ว่าจะได้กินอะไรวันนี้ ส่วนบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ นั่งชิลๆได้เลยนะคะ มีที่นั่งเยอะ แล้วก็มีโต๊ะทั้งขนาดเล็ก โต๊ะขนาดใหญ่นะคะ ขนาดกลางก็มี มีพื้นที่สำหรับทำงานกลุ่มก็มีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เนี่ยวิวสวยเหมาะกับการมานั่งดูพระอาทิตย์ตกมากเลยค่ะ ร้านต่อมานะคะที่เราจะพาทุกคนไปกันนะคะ มีชื่อร้านว่ามอมอไอศครีมคาเฟ่นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการไปนะคะไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ขับรถมาทางประตูห้านะคะ เลี้ยวขวาออกมานะคะ ขับต่อไปอีกประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ร้านจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณออกมาทางประตูสี่นะคะ ก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ออกทางประตูสี่ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ ขับตรงไปอีกประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ ร้านก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือค่ะ แล้วก็สามารถจอดรถนะคะ บริเวณข้างๆร้านได้เลยนะคะ ก็จะเห็นร้านนะคะ เป็น รูปวัวนั่นเองนะคะ เป็นลายวัวนะคะ สังเกตได้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ เวลาเปิดปิดการทำการนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ หรือว่าตอนเที่ยงนั่นเองนะคะ จนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ หรือว่า สามทุ่มนั่นเองค่ะ เปิดนานมากเลยนะคะ เหมาะกับนักศึกษานะคะ ที่อยากจะมานั่งชิลๆนะคะ หรือว่า